การแก้ปัญหาการสบฟันที่ผิดปกติ การแก้ปัญหาการสบฟันที่ผิดปกติ หลายคนอาจคิดว่าการผ่าตัดขากรรไกรคือคำตอบสุดท้ายของการรักษาอาการสบฟันที่ผิดปกติ แต่ความจริงแล้วมีการสบฟันที่ผิดปกติในหลายกรณีที่สามารถแก้ไขหรือรักษาได้ด้วยการจัดฟัน โดยใช้การจัดฟันแบบใสและแบบขยายขากรรไกรตั้งแต่ในเด็กจนถึงในผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นทางออกที่ดีอย่างหนึ่งในการแก้ปัญหา จัดฟันแบบขยายขากรรไกรแบบไม่ผ่าตัด คือแบบการใส่เพลทขยายขากรรไกร อุปกรณ์ใส่สำหรับขยายขากรรไกร เพลทจัดฟัน เป็นเครื่องมือจัดฟันแบบถอดได้ ใส่เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆในการจัดฟัน ขึ้นกับเทคนิคและแผนการรักษาของทันตแพทย์จัดฟัน จัดฟันแบบขยายขากรรไกรแบบไม่ผ่าตัด หนึ่ง คนไข้ที่มีฟันล่างครอบฟันบน จะมีการเจริญเติบโตของขากรรไกรล่างมากกว่าปกติ คนไข้ที่มีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติ มีฟันล่างครอบฟันบนหรือขากรรไกรล่างมีขนาดยาวผิดปกติ มักมีปัญหาการบดเคี้ยวอย่างมาก บางรายไม่สามารถบดเคี้ยวได้อย่างปกติ จึงใช้วิธีกลืนอาหารที่ยังบดเคี้ยวไม่เสร็จ ทำให้กระเพาะอาหารต้องทำงานหนักขึ้น สอง การรักษาคนไข้ที่มีอาการภูมิแพ้ หายใจทางปากเป็นหวัดบ่อยๆ หรือมีอาการหอบหืด ผลของการหายใจทางปากในขณะที่เด็กยังมีการเจริญเติบโตผิดปกติไปด้วย หลายรายมีลิ้นยื่นออกมาอยู่ระหว่างฟันหน้าฟันบนและล่าง ทำให้มีพัฒนาการของการสบฟันเป็นไปการสบฟันแบบเปิด คือคนไข้ไม่สามารถกัดฟันหน้าได้ คนไข้ที่กำลังประสบปัญหาเหล่านี้ สามารถให้การรักษาได้โดยการทำขยายขากรรไกรบนหรือเพดาน โดยใช้เครื่องมือขยายขากรรไกรบนร่วมกับการจัดฟันขยายกรามแบบไม่ผ่าตัด